สวัสดีค่ะ น้ำตาซึม พ่อบอยโพสต์ถึงพู่กันในวันเกิด รู้เลยรักลูกชายมากขนาดไหน ย้อนโพสต์พ่อบอยโพสต์หาพู่กันลูกชายในวันเกิด อ่านจบรู้เลยรักลูกชายคนนี้มากแค่ไหน ชาวโซเชียลแห่แชร์กันเพียบ แมงปอพู่กันสองคู่รักที่มีเรื่องราวการเบี้ยวสินสอด จากพ่อบอยตอนนี้บอกเลยว่าดังสุดๆแล้ว และมีคนดังเข้าไปช่วยเหลือมากมาย หลายคนบอกอยากให้ทั้งคู่สมหวัง ซึ่งล่าสุดตรวจสอบที่ เฟซบุ๊ก ของพ่อบอย ต้นเหตุเรื่องราวดังกล่าว ได้เคยโพสต์สุขสันต์วันเกิดพู่กันเอาไว้ ทำให้รู้ว่าพ่อบอยนั้นก็รักลูกชายมากๆเหมือนกัน โดยพ่อบอยได้ระบุว่ามีความสุขสมหวังทุกประการสุขสันต์วันเกิด แฮชแท็ก ลูกชายใหญ่ โดยหนุ่มกรรชัยก็ยังได้โพสต์ถึงพ่อบอย หลังมีคนเข้ามาช่วยเหลือลูกชายระบุว่าการช่วยเหลือน้องพู่กันกับน้องแมงปอเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่หวังว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้ คงไม่ทำให้พ่อบอยลอยตัวนะครับ พ่อบอยยังคงต้องใช้หนี้แม่ลำเพยนะครับ เรายังมองคุณอยู่นะพ่อบอย ขอขอบคุณทีนิวค่ะ